สวัสดีค่ะคุณแม่
เรียกฉันว่าน้าเถอะ
ค่ะคุณน้า
หนูกล้ามากนะเนี่ยที่มาคนเดียว
แพทอยากจะมาขอโทษคุณน้าค่ะที่เมื่อวานแพทเสียมารยาท อาจจะพูดจาอะไรไม่ดีไป หรือทำให้คุณน้าทั้งสองคนไม่สบายใจอะค่ะ แพทรู้นะคะว่าคุณน้าไม่พอใจ แล้วคุณน้าก็อาจจะยังไม่ชอบแพทเท่าไหร่แต่แพทจะทำให้คุณน้าเห็นนะคะ ว่าแพทรักพี่เปรมแค่ไหน
ถ้าหนูรักเปรมจริงหนูคงไม่ทำแบบนี้หรอก เพราะตอนนี้ หนูกำลังทำให้เปรมเขาตกที่นั่งลำบาก เปรมเป็นลูกที่ดีกับพ่อแม่มากไม่เคยมีปัญหาเลย แต่ตอนนี้เขาต้องทะเลาะกับพ่อแม่ทุกวันเพราะหนู
แพทรู้ค่ะ แล้วแพทก็รู้สึกผิดมากๆแต่ว่าแพทไม่อยากปล่อยมือพี่เปรมไปจริงๆ
ถ้างั้นหนูก็เห็นแก่ตัวกว่าที่ฉันคิด
ทำไมคุณน้าพูดแบบนั้นล่ะคะ
ต่อให้เปรมเลือกหนู หนูคิดว่าเปรมเขาจะมีความสุขจริงๆหรอ
แพทมั่นใจค่ะ ว่าแพททำให้พี่เปรมมีความสุขได้
ไม่มีทาง เปรมไม่มีทางมีความสุข ถ้าเปรมเขาต้องทำให้พ่อกับแม่เสียใจ แล้วตั้งแต่เกิดเรื่องมาเนี่ยหนูเห็นเปรมเขายิ้มออกบ้างหรือยัง
ต่อให้คุณน้าจะพูดยังไง แต่แพทมั่นใจนะคะว่าแพทกับพี่เปรมจะผ่านเรื่องนี้ไปได้
นี่มันไม่ใช่โลกนิทานนะ ที่จะจบแบบ happy ending อะ แล้วฉันขอบอกตรงนี้เลยนะ ต่อให้หนูพยายามแค่ไหน ก็ไม่มีวันเปลี่ยนใจฉันกับพ่อของเปรมเขาได้ แล้วถ้าหนูรักเปรมจริงอย่างที่หนูอ้าง หนูควรจะเป็นฝ่ายเสียสละ ถอยออกจากเปรมเอง
ดังขวากน้ำที่ฝังลึกลงในใจ ยิ่งรักยิ่งจมลงไป เจ็บเท่าไรหัวใจยังโหยหาเหมือนยาพิษที่แสนหอมหวาน